Immune ดีจะทำให้เราเนี่ยผิวดีและวิตามินซีช่วยได้ ที่ถืออยู่ในมือตอนนี้ก็คือวิตามินซีจาก ไบโอแคป ซึ่งใส่วิตามินมาแบบจุกๆ เต็ม max ที่อย.ให้เลยก็คือ 1,000 มิลลิกรัม และมาในรูปแบบแท็บเล็ตเม็ดตอกแบบนี้เลย ขวดละ 30 เม็ด หลายคนที่กินวิตามินซีเนี่ยแน่นอนว่าเลือกเสริมเรื่อง immune เป็นหลัก แต่รู้ไหมว่าเขายังช่วยเสริมเรื่องผิวได้ด้วย ในทางตรงวิตามินซีมีส่วนช่วยเกี่ยวกับการสร้างคอลลาเจนในผิว ช่วยทำให้การสร้างเม็ดสีน้อยลง และเป็นสาร antioxidant ชั้นดี เพราะช่วยปกป้องผิวทั้งจากมลภาวะและรังสี UV ที่เข้ามาก่อให้เกิดความเสียหายต่อผิว ทั้งทำให้คอลลาเจนในผิวเนี่ยลดลง และก็ทำให้เกิดเม็ดสีหรือการอักเสบต่างๆต่อผิว ส่วนในทางอ้อมเนี่ยก็คือเข้าไปมีผลต่อระบบ immune ถ้า immune เราดีผิวเราจะดีด้วย แต่ถ้า immune ไม่ดีเนี่ยผิวก็จะแย่ตาม เช่น ผิวแห้งเพราะว่าเกิดการสูญเสียน้ำที่ชั้นผิวเนี่ยมากขึ้น ผิวอักเสบง่าย การแบ่งตัวของชั้นผิวไม่ดี ปราการผิวไม่แข็งแรง และที่สำคัญวิตามินซีเนี่ยแนะนำให้กินตอนเช้าแล้วก็ดื่มน้ำในระหว่างวันให้เยอะๆด้วยนะ ดูแลระบบ immune ดีผิวดีแบบนี้เชื่อว่าตอบโจทย์ใครหลายๆคนแน่นอน สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไปหรือใน TikTok Shop ที่ปักไว้ให้ได้เลย